เอ้าเนาะก่อนแล้วเน่าชาวนี่หรอสามชงแล้วสามชงแล้วเนาะไฮไลท์เนาะคือไฮไลายแท้อ้าวจ้ะแบบเออถอกเชือกหน่อยก่อนพ่อพ่อมาพี่บันให้ดูดก่อนเที่ยวห่วนไปห่วนมาอย่นี้ได้พี่เนาะอ่ากูเป็นแห่งเนาะอื Oh. อ่าคือมีแต่เครืออย่างเงาอย่าง่านะหมากหางเห็นสองหมากนี่จ้าว่าเด็ดยอดมันนเว่าวัดบุญปงเนาะบัน,บน,บนนี้จ้ะทางบ่าจิตบ่าวเซียนเพื่อนกะอ่า โดยเนาะสวัสดีมื้อนี้มาอ่าโมบุญอ่าอยู่เพื่อนอันประธานป้องหร <c oughs> ือว่าทางอ่าบา่บาวตุลพราะว่าชื่อท่องยูทูปคนประธานป้องได้บ่าวจิต <c oughs> เออประธานป้องไ <c oughs> เออ <c oughs> แต่ว่าทางไอตุลเนาะแต่บา่บาวตาเอิ้นลุงเนยบ่าวตุลสัาครับใช่หรือบ่าวิตบ่าวตาไหนเราอะไรก็ลบแล้วเดี๋ยว เปลี Ô, <t> ่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วโอ้ช่องกระทัดป้องตึงน้องพอเส้นเคอยแน่โอ้ยเพิ่นไปงานแล้วบอบอเบี้ยเพิ่นบางไงเนาะ เร่องแดงแล้วมากเนาะักบทสบายดีเนาะกับผมองพี่น้องิมเบิทุกคนพี่น้องเลยจากนกจะนีกระิุนล่จะไปหาด้กินให้คุณภรรยาก่อนโอ้ ม,ここมีต te ้อีกบ่นมตออีก้เอาเลยเอาเลยมือไม่หยอกม่หย่หยอกไ่ได้สามอ่ะรอฮะลูก้องบ่ลูก่องตได๋ันนี้เช่เดอ้มาันไ้าะอมาแล้วนาะวันแล้วสามพงแล้ว

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ô, đôi đôi, dẫn à, à, à. đôi, áo, à? ừ, à? đôi đôi đôi, cô đã แม่เพื่อนเพื่อนหายห้าเฮาหายเพื่อนกะได้บุญคือเก่าบอจรเลยฮะเออเอาย่าะอือติกติ๊กกระต้มดีดีติกติ๊กต้มบ่ค่อยจะได้ก็ได้ดอกค่นะป้เจ้าน้อได้กะพูดแล้วกอนะออกนออกไปหาขามซุกหาเมียก่อนมนี่คุณพ่อนายาว่ายอมแล้อปว่า จกอนเพื่นวะมามกนจักสีเป็นน้ำเงินมมีหรือว่าจักเป็นน้ำนักท่องบมจักแมนพะว่าเพิ่นบริชวนดิเบ้าเ้าสุพังเยูะเห็ดเาเซลเพิ่นอยู่ด้นะเพิ่นว่าปวดว่ะเห็นเพิ่นว่าสุพังอยู่นี่ก็จิมาะามเบิ่งันว่านั่นเอิถแงเด้อโดปาใช่ไปเจอกันจังใดกระทูบอกไม่ไปนม่มือบรกาจปัานเออ้านดองเจ้านดองบอกอะไร่ร้นเเคยกัน เคยก็เคยรีไปหนเลยหรือว่าช้ำชำเจ้าโคตรบ่ะช้ำเจ้าโคตรบ่ไปแล้วนั่งครับอย่างเดียวเรียกแลกวะแล้วว่าแล้วเจ้าทางโอ๊ยไม่เอม่ดีพุชเยอะมาเคยใยัยมาให้ก็อิ่มคือคือมีมือเช่านี่แหละบริเตนจะเช่าคอยกันท่อไปแบบช่วยช่วยมอเช่านี่นะแบบว่าออนนาเออนอนนอนนาอะไรกันเขาคนผู้ที่ว่าให้เพราะว่า ถ้าว่าไปมาเนาะมีคนอยู่นาอีนเนอยู่นาเนนมาบ้านพี่อลว่าจรอดไปเคยรอบนีอ่ารอบหน้า่ได้เลยรอบหน้านี่จักมุ้งม่ะเกามุ้งเกามุ้งเช่าบันโบเขาเห็นจงุงมุเคยเอองมุ้งเช่าแต่วาแปดมุ้งกวาโเอเเโดนเอไงลยเอาเอาเาจัน กุญแจป้ายช่อาบน้าอาบในช่ว่ากุญแจแถวนีเพื่อนว่านี่กะจังสีผ้าเพื่อนไปพี่น้องเลยแต่ว่าเพื่อนว่าเพื่อนบริสุทธิ์นะนะไปบุรุษเราทำงานเหมืนกับบุคคลไปแมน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 เอาเอาสบายดีก็เลยเนาะโสบายดีพี่น้องเลยไปพี่น้องตอนนี้กะออกมาหน้าพี่น้องเลยมาต่อเนาะหลังจากมาแต็มูมบุญอยู่เฮือนของไอตูนเพิ่นเนาะพี่น้องหรือว่าผ่านป้องกันละพี่น้องเลย เอาสิมาเือามูเต่าแม่เพื่อนก้อนโอ้กับน้องสาวเนาะสบายดีมามาบัตนในภูคุณอยากแห้งเลยมาถอกมันเลยแบบเอ่อถอกเื้อหน่อยก่อนพ่อพ่อมาพี่บัติให้ดูดก่อนเที่ยวหวนไปหวนมาอย่างนี้ได้พี่เนาะอ่าโว à, đụt nam là con quá à, bạn xúc nát đi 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 tôi thước này à dạng heng là tôi thức này à bây giờ này thảo phò lưng cửa bớt thứ này vào hầm cụ lên đi à thằng thả lang hẻm lăng มีอยู่1 2 3 4 5 6พี่น้องหมู6ตัวแม่5ตัวผู้1พี่น้องคือว่าอ่ซ้ำหมดแล้วเนาะอ่าวประสมพันธุ์หมดแล้วพี่น้องอ่า2 2ตัวนี้2ตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิติดบ่พี่น้องเพราะท้องคือบ่อยากเห็นใหญ่ปานไดอ่าทุ่มคอกน่ะ มันมันมันตัวหนึ่งหอยลายก็ได้นี่หอชุ่มลายนี่ล่ใช่ว่าโตละถ้วยตัวตัวเถิกนี่แห้งกินโบลายเถิกนี่เออชุ่มนอกฮะอ่าแล้วก็ตัวแม่ตัวนี้เออตัวนี้ได้ละน้าลายแล้วตัวนี้เอ่าล่างล่างห้ชุ่มนอกนี่บันีชุ่มนอกนี่สี่ตัวแม่นแม่นแม่นหอยลายกว่าตัวนัย คือว่าเดี๋ยวน้อหมูมันลายโตพี่น้องเไยบ่ไหวน้ำห้มแต่ก่อนน่ะห้มกับมันมันบริแพงปันไดเดี๋ยวนี้น่ะห้มแพงแห้งพี่น้องกิโลหนึ่งห้าพันหกพันบ่ตัวห้มกระโดดขึ้นแห้งตัวปัวปีที่แล้วนะก็เลยอ่าเล็ดให้หมูนี่บ่ตุ้ยปันไดเพราะว่ามันมันกินห้มบ่สมบูรณ์พี่น้อง แต่ว่าหำบัเพียงพอสินะถือถือโตละถ้วยพี่นอ้องถือโตละถ้วยลายใส่มือมือละสิบสองถ้วยหกโตตอนเศร้าหกตอนแรงหกมือละสิบสองถ้วยบัดนี้ซื้อหั่มแสนหนึ่งพี่น้องซื้อหั่มแสนหนึ่งได้เกิดแต่สองมืออ่บาบ่าวตาซื้ออ่ามาให้จุดโผล่นั่นนะได้เกิดแต่สองมือโอโโ คือว่ายังยังม,มีตัวใดเคยได้ลูกผ่านมาน้องพี่น้งนองเนาะรอรอรุ่นแต่ว่าสามตัวสามตัวนี่นี่หนึ่งสองสามตัวนี่นติดแน่นอนพี่น้องเนาะแตอว่าติดแล้วนี่อ่าคอยดูดกิน ราคาหมูก็คือว่าอะไรนะพี่นอนะ้องเนาะช่วงนี้ว่าตากับบุหูราคาเท่า์ไนเดอร์หมูช่วงนี้ก็ตั้งแต่เรี่ยงมานี่ก็ยังบริขายยักเถื่อเลยพี่น้องบริขายยักเถื่อนี่เ่อแม่เพื่อนนกเนาะสืบต่อคือปีปีที่แล้วนี่หมูเจ็ดหมูเจ็ดโตเป๊โตพี่น้องเลย เพราะว่ามันมันมันก็บ่อได้ปันไดเนาะแล้วก็ปล่อยออกไปน้ำพี่น้องประมาณท้ายท้ายประมาณเดือนซีหรือว่าท้ายเดือนซีพี่น้องเนาะอ่าถือว่าออกออกลูกแน,น,น่นอนนี่ตัวนี้ออกลูกแน,น,น่นอนนี่ถือว่าซ้ำเดือนเดียวกันเลยอ่าสี่ตัวนี่เนาะสี่ตัวซ้ำเดือนเดียวตัวนี้สิอ่าซ้ำน้ำหลางโมพี่น้องเลย หน่าบอตาคิดว่าหนา่าหน่าชิติตอ่ะละ่ะเพราะว่าปล่อยตัวเทิกใช่นี่ก็มัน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 บ่ยอมให้ขึ้นจีนะมันมันบ่ยอมให้ตัวเทิกขึ้นแล้วเลยชิติดเยอะอ้าวดูดกินเดอ้ออีมนะบอตบ้านนี่กูยางเซชุ่มเซชะเลยว่าน้ำไหลเถอะหอนเนะาะโอ้ย หมูก <sm> ็เพ <doors> ิ่นมักแนบน้ําเด้มฮ้อนสิมักแนบน้ําเดี๋ยวบ่ตาสิอ่ามัดอ่าคอนี้ก่อเดี๋ยวจขาพี่น้องกัดบ่เบิดตไดเกบ ซุมอยู่นอกนี่บบอคอยจูบน้ำเนาะถือว่ากิโลพี่น้องเลยเอาพบหูกันบ้านนี้กิโลกินแต่ตอนกินแต่ตอนเนาะบอคอยอมกินน้ำน้ำกินเล็กๆในหน่อยอ่าตกค้างในคอกนี่ถือว่ากินน้ำเก่งเยอะฮะโอเคพี่น้องเดี๋ยวตาปุ๊บละบ้านนี้จะลงไปหาขึ้นมาขามให้สามีเพื่อนก่อนเนาะโอเคน้อพี่น้องตัดภาพมาวันนี้ก็อยู่เทิง ายไม้พี่เดอ้อพี่น้องเด้อเนาะต้องายคามใี่โอ้คอยลงไปใส่บาเวียดยังบ่เห็นยังยินได้เสียงยอมเลยบ่ยอมเลาเบาเวียดก็ได้ปุ๊พี่น้องทางนั้นตลาดตูนพิ่นทดพักขึ้นมาคามพ่อได้ให้แม่ปุ้งเพิ่นจักหมากพ่เพิ่นวายย่ายากพี่น้องเลยมาคามน้ำตลาดบวกยา,ย,ายากอีกได้อยากอยากมาคามในต้นนี่ โอ้ยอย่างม,ามุคามธรรมาสะเพด่ิดวะโดน,นโดนเนาะโดนโดนขึ้นต้นไม้เธอหนึ่งพี่น้องเลยคาคาชัน,นยกยอแถมต้นมันตอนนี้นะ่มีหมดคันได้พี่น้องเนาะรีอะล,ลอบุได้เผาปิดเผาเผาลงได้จักเล็กจักหน่อยเนาะตอนนี้ก็หาเ่งได้ชิปโกมากพี่น้องเลยคำหวานแต่ว่ามันมัน ส่วนลายมันก็จะเป็นมะขามแห้งพี่น้องปีนี้เนี่ยมะขามบดกมีแต่หมากแห้งหงลายกลัวเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวสิกินกัดพี่น้องเลยมากอย่างโมกซีนนั่นนี่นี่มันจะเป็นแห้งพี่เนาะอือหืออืออือือ พักดูพี่นเองวะโอเคเดี๋ยวพัปิดออกก่อนเดี๋ยวยังจะข้ามก่อนพี่น้องเลยโอเคเน้องพี่น้องตัดภาพมาบนริกาพี่ละลงมาแล้วพี่น้องเลยถือว่าอ่าได้ทองยางอ่าโลนึงอ่าโทษเนาะนี่แต่สวนมักโมเท่าแม่เพื่อนพี่น้องเลยโอ้กําลังอ่าใส่หมากได้พี่น้องไลน์ต่อย,อยแต่ว่ากับ เพิ่นปลูกบ่ค่อยเป็นหมากปานไดเนาะพี่น <car course offs> ้องเครือยเงาอะไรยังบ่เห็นหมากจอหมากช่างขึ้นอยู่นะเออเครือกัยาวเลยแต่ยังบ่เห็นมีหมากหลายอยู่เพราะว่าเห็นน้ำแคลมทางนะเนาะผู้เขาเจ้าปลูกอ่าเป็นหมากนี่ยนะปุ้ยพี่น้องเอ้ยจำนี่กัหมากขาวต้นเนาะนี่บ่บ่อคอยบ่บ่อคอยเป็นเนาะ เปิดมาแต่ลูกยังน้อยพุ่นอาปูสังกะเป็นเพื่ว่าบัดพอะอาใหญ่มาละกาโมเป็นนะบ้านนี้น้วยมักถั่วเพื่นมักถั่วมักแตงแล้วก็ผักมักถั่วกับเพือมเสมาแมงโคดผู้เดียวมือนี่เออเฝนกระฟากันหมดผักยำแรงงกันเลยกำลังเส็งจบภาคเฮียนหนึ่ง

ปลูกพอได้กินแต่ข้าวอันบอต้าปลูกเห็ดเป็นอย่งไรเห็ดเป็นชวนใหญ่เห็ดขายครับข้าวท่าพอตะกี้นะก็เป็นอยู่นะพี่น้องแต่ว่าคนปลูกนะพี่น้องเนาะบอมบอ,บอ,บอมเมนท่าพ่อท่าเมย์เป็นคนปลูกเองคือปลูกหมากไม้นี่เพิ่นก็ว่าเป็นน้ำคุลอะไพี่น้องเนาะปล,ปลูกเป็นหมากก็เป็น คืออะไรมันเป็นลายลายหมากนี่ปิดออกนี่นี่นี่อย่างอย่างเช่นหมากนี่ปิดออกโลดนี่มันมันเป็นหมากลายปิดออกโลดมันอ่าปูปอจุ่มนี่บ่จุ่มนี่สี่น่วยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเสียดายมันนี่นะเสียสละหมากใดหมากหนึง่งทิ่มเลยเครือเดียวบ่ค่ะ ó là điều si nồi phi long bật phân biến cả khu, còn nhụy luôn. Tại vì nó biến đáy này nè, tòn tòn luôn nha. Tòn à, như nào? Nó, nó. Tòn nhọt phi để bảo ta chỉ lo tòn nhọt, nó bừng nó phi nó. ta lo đứt nhọt nó long đó. nó có mảng nồi, 2 cũng được มีมากน้อยอีกอ่าแปลว่าให้น้ามันเมาหนิแหละห้อ่ากลับคืนไปรอเลี้ยงหมอกอืมเพราะว่าปกตินี่ซัมนี่มันก็โอ้ยเนาะเป็นหมากลายแล้วยังมีเป็นหมากเยอะอ่านี่ก็ถือว่าตอนออกเลยนี่เราต้องเสียดายเราต้องเสียสละยอมให้อ่าหมากได้หมากหนึ่งเนาะที่ว่าใหญ่พี่น้อง Đừng xin mạc ni Mạc ni cả bộ sông ngay đọc nó bia bia này Mà à, tông hay ô cạn mạc ni nhai bị thịp Bịt nước nó hoa phi hướng lái nó rồi Ui Chưa à, ta nó sẽ đẹp nhọt phun thịt sao Bộ hãy à, คืนมีแต่เคือดบ่มีมาก โอเคเด้อเนาะพี่น้องจังไดทางบาตาเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเลยไว้พบไว้พอเนาะกับบาตาในคลิปต่อไปหากว่าเนาะคลิปนี้เราผิดพลาดประการใดบอบมุนนนููจังไดก็ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อเนาะพี่น้องก็คำแล้วพี่น้องเลยจะได้กลับบ้านกลับซองก่อนเนาะหลังจากมาแต่พุ่ะสาธิตพ่น้องไปโมบุนเพือนไอตุนหรือเฮือนประธานป้องเพือนเนาะพี่น้องก็ออกมาหน้าขึ้นออกมาคำ ไอ้เออกับเออสามีเพื่อนที่น้องเลยแม่ปุ้งเฮาละเนาะแล้วก็ปันเขาสาม่น้ำแตงโมเป็นก็ถือว่าบ,บ่ปันได้ที่น้องเลยกับบดกกับบุนนาปันได้แต่พอได้ปิดอยู่ปิดกินบักทัวบางอย่างก็เริ่มใส่ดอก,กออก,กนอกออกดอกออกผลละเนาะเป็นหมากน้ำละหมักแตงก็ได้แตงได้เนาะก็ ขอบมุณขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ปกข่ขามโฆษณาพี่น้องเลยเนาะก็คือจะได้ข่าวก้าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย